สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
ดีวันสร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงครับเตยนะครับ
เบลค่ะ
กลับพบกับเราอีกเช่นเคยนะฮะคุยข่าวบันเทิงฮะวันนี้เรามีข่าวของคุณแอฟทักษะออนนะครับข่าวของคุณเมย์พิชชนาธคุณเต้ยพงศกรนะฮะในเบรกแรกรอกันอยู่นะครับ
ใช่แล้วค่ะเมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนกับพี่เต้ยเราก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานภาพยนตร์ เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตอนยุทธหัตถีเรียกได้ว่าเป็นรอบสื่อมวลชนดีกว่าเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยพี่เต้ยเป็นสุดยอดภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ของคนไทยเลยนะที่แบบหลายคนเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็เดินทางมาถึงภาคนี้แล้วสมกับหลายคนเนี่ยรอคอยนานมาก
ก็เป็นภาคสุดท้ายนะก็รอกันมาอย่างยาวนานนะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็เข้าแล้วทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
ถูกต้องค่ะก็มีโอกาสได้เจอตัวพี่แอฟต้องขออัปเดตกันนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ย ในตั้งครรภ์กี่เดือนแล้วแล้วก็มีอาการแพ้ท้องบ้างไหมเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยแบบเฮ้ยเขาบอกว่าพี่สงกรานต์เนี่ยดูแลดีมากๆเลยนะเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็ พอมีน้องแบบนี้แล้วเนี่ยจะงดรับงานในวงการบันเทิงเลยไหมเดี๋ยวไปฟังค่ะ
ครับ
ข่าวดีเป็นไง
ค่ะก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะก็
กี่เดือนแล้วคะ
ตอนนี้ประมาณ2 เดือนค่ะก็เนี่ยตามพี่เบิร์ดไปแล้วจองพี่เบิร์ดไปแล้ว
ที่ไหนคะพี่แอฟ
มั่นกันไว้แล้วครับ
อ๋อก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงค่ะ
แล้วอาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ค่ะก็ค่อนข้างโอเคค่ะมีบ้างเล็กๆน้อยๆ
พี่แอฟค่ะอันนี้คือโดยธรรมชาติหรือว่าวิธี
ใช่ค่ะธรรมชาติ
ธรรมชาติ
พี่สงกรานต์ดีใจไหมครับ
ใครตื่นเต้นใครดีใจกว่ากัน
แน่นอน
เฮไหมคะพอรู้รอมานานเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็รอมาสักพักหนึ่งตอนนี้บิวพี่ตั๊กอยู่ค่ะ จะเปลี่ยนใจ
พี่แอฟเห็นคุณพ่อดูแลดีมากเลยค่ะอาหารบำรุงให้ตลอดเลยค่ะ
ใช่ก็ช่วงนี้เป็นช่วงแรกนะคะก็ต้องบำรุงนิดนึง
พี่แอฟค่ะวินาทีที่รู้ว่า
เป็นยังไงบ้าง
บ้างคะตอนนั้น
ก็ดีใจค่ะแล้วก็แบบตอนแรกก็ไม่อยากจะเชื่อเพราะว่าเราก็พยายามมาสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ยังรับงานอยู่ไหมคะปกติไหมคะ
ไม่รับ
คือพักยาวใช่ไหม
ค่ะ
พี่แอฟค่ะงานนี้จะเป็นงานสุดท้ายเลยไหมคะ
ที่จะมีน้องต่อเลย
อ๋อก็เดี๋ยวคงดูเป็นงานๆไปอะค่ะอย่างช่วงนี้มีโปรโมทก็บางงานไปไหวก็ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางงานไปไม่ไหวก็ ขอพี่เบิร์ดลาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
จะน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงแล้วแต่ค่ะเดี๋ยวดูอีกที
แฟนที่สั่งห้ามรับงานไหมคะ
ก็ที่ผ่านมาก็มีบ้าง
พี่แอฟอยากได้เพศไหนคะ
อยากได้ผู้หญิงค่ะจริงๆผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าถามผู้หญิงด้วยกันก็ต้องอยากมีลูกสาว
พี่สงกรานต์ล่ะคะ
อยากได้ลูกชายแน่นอน
พี่สงกรานต์มีห้ามอะไรยังไงบ้างไหมคะพี่แอฟห้ามเดิน
ก็แค่ให้ระมัดระวังตัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็อย่างที่พี่แอฟเขาบอกแหละพี่เต้ยตอนนี้เนี่ยก็ 2 เดือนแล้วเนาะก็มีอาการแพ้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้แพ้เยอะเท่าไหร่ค่ะ จะงดรับงานเลยหรือเปล่าเขาบอกว่าก็ต้องดูเป็นงานๆไปอะเนาะบางทีแบบก็ต้องรับงานที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่หนักเกินไปอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเบาๆงานเบาๆเท่าที่จะทำได้นั่นเองค่ะ อยากได้เพศไหนพี่แอฟบอกว่าอยากได้ผู้หญิงแต่พี่สงกรานต์เนี่ยอยากได้ผู้ชาย
อ่ะก็เดี๋ยวรอลุ้นติดตามกันว่าจะออกมาเป็นว่าชายหรือว่าหญิงแต่เชื่อว่าออกมานี่
ก็มีสักสองคนไงทั้งหญิงและชาย
ช้อนเงินช้อนทองมา
จริงหนูเนี่ยอยากแบบไปเกิดใหม่เลยนะ
โบนันซ่านะฮะเดี๋ยวรอติดตามอัปเดตกันต่อไปแล้วกันว่าลูกสาวหรือว่าลูกชายนะฮะก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับมากันที่สาวเมพิชชนาธิ์กันดีกว่าฮะก็ล่าสุดก็เพิ่งฉลองปาร์ตี้วันเกิดกันไปนะครับต้องถามหน่อยเห็นว่าสารวัตรโจ้เนี่ยเซอร์ไพรส์กันด้วยรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับรวมไปถึงของขวัญเนี่ยที่สารวัตรโจ้เตรียมให้ชอบหรือเปล่าและเป็นอะไรนะครับแล้วก็มีข่าวว่า คุณเมย์เนี่ยนะฮะ cancel งานที่จะต้องไปในงานวันเกิดตัวเองด้วยทำให้หลายๆคนว่าโอ้โหแบบดูแล้วแย่เหมือนกันคือมันก็ไม่รักษางานเรื่องนี้จริงไหมไปติดตามกันครับ
พี่เมย์วันเกิดเป็นไงบ้างคะที่จัดปาร์ตี้กันตอนคืน
ก็เป็นเซอร์ไพรส์กับของสารวัตรโจ้เขาค่ะก็ไม่รู้แต่รู้แหละรู้นิดนึงว่าต้องมีเซอร์ไพรส์แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่คิดว่าจะเอามุกเดิมมาใช้ <laughs> ก็เพื่อนๆมากันเยอะแยะเลยค่ะ
ของขวัญอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ของขวัญมีค่ะมีค่ะ
บอกได้ไหมคะ
ของใช้ค่ะ
คืออะไรอะคะพี่เมย์
ขอเก็บไว้ดีกว่า
คือเราอยากได้เองหรือเขาอยากให้คะ
เขาอยากให้เองมากกว่า
น่าจะได้เห็นพี่เมย์โชว์ตามงานอะไรอย่างนี้ป่ะครับของใช้
น่าจะเห็นนะคะแต่เขาไม่บอกว่าเป็นอะไรละกัน
ประดับหรือว่าอะไรยังไงคะพี่
ก็เป็นของใช้ด้วยเป็นเครื่องประดับด้วย
ต้มหูปะคะ
ไม่บอกละค่ะ
แหวนนะคะ
อะไรนะคะ แหวนเคยให้แล้วค่ะ
กระเป๋า
ไม่บอกแล้วดีกว่า
มูลค่า
มูลค่าไม่รู้ต้องถามเขาค่ะ
แล้วมีช็อตคุกเข่าแต่งงานเลย
ขอดคุกเข่าไม่มีแล้วค่ะ
แล้วเขามีแบบเซอร์ไพรส์อะไรวันนี้ไหมพี่
เขาเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์ค่ะก็จะมีอยู่เรื่อยๆแล้วเขาก็จะเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองจะคอยถามว่าเอ้ยเซอร์ไพรส์ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นคนที่เวลาเจออะไรเซอร์ไพรส์แล้วจะน่าจะอึ้งมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเซอร์ไพรส์ไหมคะหรือว่ารู้อยู่แล้ว
เขาเป็นคนทำอะไรไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ก็แต่ก็เซอร์ไพรส์ก็ดีใจในความพยายามของเขา
ของขวัญเนี่ยค่ะคือเป็นสิ่งที่พี่อยากได้อยู่แล้วแล้วสารวัตรโจ้
ไม่ได้อยากได้อยู่แล้วแต่เขาอยากให้มากกว่า
พี่เมย์แต่มันมีข่าวว่าวันนั้นพี่เมย์ cancel งานที่รับเอาไว้หมดเลยใช่ไหมคะเพื่อที่จัดงาน
ไม่ค่ะยังตอนเช้ายังไปเดินแบบที่กฟผ.อยู่ค่ะจริงๆแล้วเขาเซอร์ไพรส์วันคืนวันที่21แต่เราเกิด22รับงานวันเกิด
เพื่อรักษา
ไม่ได้มีแบบยกเลิกงาน
ไม่มี ยังรับงานอยู่ ค่ะ
นะก็ยอมรับว่าสารวัตรโจ้เนี่ยมีแอบเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับแต่ว่าคุณเมย์ว่าโอ้ยรู้อยู่แล้วคุณโจ้เนี่ยปิดไม่มิดเท่าไหร่นะครับส่วนของขวัญก็บอกว่าเป็นทั้งของใช้ด้วยแล้วก็เป็นทั้งเครื่องประดับด้วยอันนี้พี่โจ้เนี่ยอยากให้เองแต่ว่าขอไม่บอกราคาแล้วก็ขอไม่บอกแล้วกันว่าเป็นอะไรนะครับรวมไปถึงปฏิเสธนะฮะเรื่องที่บอกว่า cancel งานในวันเกิดของตัวเองก็บอกว่าโอ้ยไม่มีทางแน่นอนนะเพราะจริง ๆ วันนั้นยังรับงานเดินแบบอยู่เลยนะปฏิเสธข่าวนี้อย่างแน่นอนครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาทางด้านหนุ่มเต้ยพงศกรกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับละครเรื่องพันท้ายนรสิงห์ค่ะพี่เต้ยค่ะที่เขาบอกว่าเฮ้ยถ่ายไปก็รู้สึกว่าจะเสร็จแล้วนะสำหรับตอนนี้แต่ว่าเนี่ยไม่ได้ on air สักทีเป็นเพราะอะไรแล้วก็จะ on air เมื่อไหร่ค่ะแล้วก็ซีเรียสหรือเปล่าที่ละครเนี่ยเรียกได้ว่าถูกดองเลยก็ว่าได้นะพี่เต้ยแบบนี้เดี๋ยวเราไปอัปเดตค่ะ
ครับ
ไม่ถ่ายนานแล้วหลายคนก็เลยว่าเอ้ยโดนดองหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่ได้ on air สักที
โดนดองหรือเปล่าครับมันมี
ก็คงไม่โดนดองอะค่ะแต่มันมีว่าคงเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ก่อนนักแสดงเรา นักแสดงเราก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดอะค่ะตอนนี้
อันนี้ก็ยังไม่ทราบครับอันนี้ก็อยู่ที่ผู้ใหญ่อย่างเดียวเลยครับคือผมก็ทำหน้าที่ผมเสร็จไปแล้วเนาะอย่างที่เคยพูดไป ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ผู้ใหญ่อย่างเดียวเลยครับ
กังวลหรือซีเรียสไหมคะแบบว่าละครถ่ายเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ on เลยอะค่ะ
ผม
ไม่ซีเรียสทำหน้าที่เต็มที่แล้ว
ครับ มันขึ้นอยู่กับจังหวะแล้วก็เวลาครับ
ก็คือตอนนี้ทางผู้ใหญ่มีความเคลื่อนไหวอะไรให้เราบ้างไหมคะ
เดี๋ยวน่าจะหลังจากเรื่องนี้คงน่าจะรู้มากขึ้น
หลายท่านนะคะอาจจะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามจากบางชื่อแต่ว่ายังไม่เคย
อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่อยู่นี่ครับ ตอบไม่ได้จริงๆผมยังเป็นเด็กอยู่เลยครับ
มันเหมือนมีกระแสข่าวมาว่าทางช่องจะเอาไปเป็นละครเย็นแต่ว่าทางผู้จัดไม่ยอมก็เลยดูเหมือนมีปัญหากัน
อ๋อ ผมคิดว่าถ้าเป็นปัญหาอย่างนี้ต้องถามผู้ใหญ่นะถามท่านมุ้ยก็ได้เพราะท่านมุ้ยก็น่าจะมางานนี้ผมคิดว่าอย่างนั้นครับผมเป็นนักแสดงก็มีหน้าที่ทำการแสดงแค่นั้นครับ
ทางเราอยากดูเร็วๆไหมคะ
ผมเองก็อยากดูใจจะขาดแล้วครับนักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนก็อยากจะดูครับ ครับ
ไม่ซีเรียสค่ะไม่ได้ว่านักแสดงทุกคนทีมงานแล้วก็ผู้กำกับทำเต็มที่แล้วจะเป็นละครยังไงก็มีคุณค่าเหมือนกันหมดนะคะเป็นละครประวัติศาสตร์ไทยอยู่แล้วด้วย
ค่ะก็อย่างที่หนุ่มเต้ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังรอทางผู้ใหญ่อย่างเดียวเลยค่ะที่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้โดนดองหรอกแต่ว่าอยู่ที่จังหวะแล้วก็เวลาจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเนี่ยก็อยากดูแล้วแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะเกินปีนี้รับรองว่าได้ดูแน่นอนซีเรียสหรือเปล่าที่แบบเฮ้ยถ่ายเสร็จสักพักแล้วแต่ว่าไม่ได้ on air สักทีเขาบอกไม่เลยนะยังไงละครทุกเรื่องเนี่ยทำออกมามันก็ต้องมีคุณค่าแล้วก็ถ่ายเสร็จแล้วยังไงก็ได้ on แต่ว่าอยู่ที่จังหวะแล้วก็เวลาอะไรอย่างนี้ว่าจะได้ on เมื่อไหร่
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ารับรองว่าถ้าได้ on air เมื่อไหร่นะฮะคุณเต้ยกับคุณมัดหมี่ต้องกลับมามีข่าวจิ้นกันอีกแน่นอนเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวกันไปแล้วทีนึง
ใช่แล้วแล้วก็ยังมาร่วมงานกันอีกรับรองว่าแฟนคลับหลายๆคนที่อยากให้จิ้นกันจริงๆเนี่ยดูละครเรื่องนี้แล้วน่าจะแบบฟินกันเลยทีเดียว
ติดตามกันได้เร็วๆนี้นะฮะพันท้ายนรสิงห์นะครับแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่นึงครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด เจาะลึกเกมการตลาดหมอเสง ผู้สร้างตำนานหน้าใหม่ขายตรง แบงก์พาณิชย์เมินกฎเหล็กธปท.ลักกลับหักบัญชีลูกค้าซื้อประกัน ตลาดรถยนต์เร่งเครื่องเพิ่มออปชั่น ปรับตัวรับวิกฤตเศรษฐกิจพ่นพิษ ผู้เชี่ยวชาญย้ำอุตสาหกรรมความงามไทยไป AEC จะให้ดีต้องมีแบรนด์ ขายตรงเร่งเครื่องสร้างความแกร่ง เสริมตำราลบมุ่งเน้นระบบ training ขายตรงไตรมาส 2 อุณหภูมิร้อนชา หลายค่ายรุกเครือข่ายครบเครื่องเร่งแจ้งเกิด ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ได้แล้ววันนี้ทุกแผงทั่วประเทศ
กลับมาพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะฮะในเบรกที่ 2 ครับเบรกนี้เรามีคุณกันอีโวนายครับคุณพัชชี่แล้วก็สุกัสจาก
ค่ะ
G20 และปิดท้ายที่คุณหมากปรินนะฮะรอเคลียร์ข่าวกันอยู่นะครับแต่ว่ามาเรื่องกันที่งานแรกกันดีกว่าสำหรับนี่เลย
อือฮึ ใช่แล้วค่ะ
Thailand Basketball League นะครับ 2014 ฮะเป็นการก้าวสู่ปีที่ 3 นะครับพร้อมระเบิดศึกอย่างยิ่งใหญ่สำหรับกีฬายัดห่วงนะฮะอาชีพทั้งชายและก็หญิงนั่นเองนะครับซึ่งจะจัดขึ้นนะฮะระหว่างวันที่ 31 พฤษภาคมครับถึง 23 สิงหาคมนี้นะฮะรวมชิงรางวัลกว่า 3 ล้านบาทด้วยกันนะครับและที่มันคือถ่ายทอดสดนะทางช่องโมโน 29 นะครับตลอดทั้งฤดูกาลกันด้วยก็ไปติดตามกันได้วันเปิดการแข่งขันในพิธีเปิดก็คือวันที่
อืม
1 มิถุนายนนี้ณอาคารกีฬาเวทนะครับกีฬาเวท1นะฮะศูนย์กีฬาเยาวชนแห่งชาติไทยญี่ปุ่นดินแดงนั่นเองนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ภายในงานครับเจอกับหนุ่มกันอีโวนายนะฮะ
ค่ะ
เลยต้องอัปเดตนิดนึงเกี่ยวกับการถ่ายทำละครอรุณสวัสดิ์นะครับก็บอกเป็นละครเรื่องแรก
เป็นละครเรื่องแรกแล้วก็ต้องร่วมงานกับพี่เอสุภาชัยด้วย
ถูกต้องนะฮะรู้สึกอย่างไรบ้างและถ่ายทำไปถึงไหนแล้วนะครับรวมไปถึงมีข่าวว่าคุณกันเนี่ยตอนนี้มีละครแล้วเหมือนกับว่าจะมีละครอีกหนึ่งเรื่อง
อ๋อ
หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยเวลามันน่าจะไปชนกับเวลาของวงดนตรีก็คืออีโวนายกลัววงจะแตกไหมเพราะแต่ละคนก็เริ่มมีพิธีกรบ้างเริ่มมีละครเริ่มมีหนังกันบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องนี้กันจะว่าไงและหัวใจทำงานหนักขนาดนี้มี
ความรักความรัก
ถูกต้องว่าจะเป็นยังไงไปติดตามกันครับ
<laughs> ค่ะ
ตอนนี้ถ่ายทำไปถึงไหนแล้วครับ
ครับก็ตอนนี้ถ่ายทำปิดกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนกำลังแบบตัดต่ออยู่กำลังตัดต่อทุกตอนให้มันรวมออกมาเพื่อให้ทุกคนออกมาแบบออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ โอ้โหครั้งแรกพอได้รู้เรื่องพี่เอนี่ผมรู้สึกว่าแบบกลัวตอนแรกรู้สึกแบบกลัวก่อนเลยเพราะแบบโหพี่เอเขาแบบนักปั้นมือทองปั้นแต่แบบศิลปินดาราชื่อดังใช่ไหมแล้วเราหน้าใหม่ไปอะไรเงี้ยแล้วแบบแต่พอเหมือนพอได้รู้จักกับพี่เอจริงๆแล้วครับรู้สึกโหพี่เอเขาน่ารักเป็นกันเองมาก
อย่างนี้จะเอาดีอย่างด้านละครเลยไหมฮะหลังจากที่ถ่ายทำติดใจมาเรื่องแรก
อ๋อเรื่องแรกก็ติดใจครับแต่ว่าก็ยังไงก็ต้องไม่ทิ้งเรื่องร้องเพลงกับเต้นครับเพราะเหมือนเราก็เรื่องร้องกับเต้นเหมือนเราก็เป็นของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยแสดงก็คือเราก็รับแสดงด้วยเรื่องไหนก็ได้อะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ทิ้งเรื่องร้องครับ
ตอนนี้มีติดต่อมาอีกไหมครับสำหรับละครอย่างนี้ครับ
อ๋อตอนนี้ครับก็เหมือนมีได้ไปเวิร์กช็อปอีกเรื่องหนึ่งอยู่เหมือนกันครับ
พอจะบอกได้ไหมเป็นฟรีทีวีหรือเป็น
อ๋อเป็นของโมโนอีกเหมือนกันครับ
อ๋ออย่างนี้แนว character จะเป็นไงพอจะบอกได้ไหม
character ผมยังไม่แน่ใจชัดว่าเป็นตัวนี้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนต้องรอก่อนเพราะเหมือนตอนนี้แค่แบบกำลังเวิร์กช็อปเรื่อง
อือฮึ
acting เพิ่มอยู่ครับแต่ยังไม่ได้แบบว่าบอกแน่ชัดว่าตัวนี้จะเป็น character ยังไงอะไรเงี้ยครับ
ครับแต่คือเป็นพระเอกเหมือนเดิม
<laughs> ก็ไม่ก็มันก็
รอ
รอดูก่อนดีกว่าครับ
อ่ะก็มีละครแล้วนะฮะกลัวหรือเปล่าว่าเพื่อนๆจะแบบว่าเฮ้ยทำไมเรามีละครอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้
โอ้ยไม่แล้วครับในวงก็มีคนเล่นละครเหมือนกันครับก็มีพี่วางพี่ฟีแมนดูก็เล่นเหมือนกันครับพี่เบสก็เล่นหนังสั้นแล้วส่วนที่เหลือก็เหมือนกำลังรอ character เข้ากับเรื่องละครอยู่อะครับ
คราวนี้กลัวเวลาจะไม่ตรงกันแล้วทำให้วงกลายเป็นวงอาจจะแตกไปหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อผมว่าไม่ครับเพราะว่าเดี๋ยวเรื่องเวลางานหรืออะไรเงี้ยจะเป็นทางของทางผู้ใหญ่เป็นคนจัดการให้ครับว่าแบบเวลามีงานของอีวานเราก็จะขอทางกองละครไว้หรือว่าอะไรเงี้ยคือเหมือนกับจะไม่พยายามให้งานมันมาชนกันนะครับ
แต่คือหลักๆก็คือเน้นเป็นเรื่องของเพลง
ครับ
ส่วนใหญ่โอเคอ่ะสุดท้ายครับฝากผลงานถามถึงนี่ดีกว่าถ่ายแบบบ้างดีกว่าจะมีบ้างไหมเอ่ยนะฮะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีแต่ก็รออยู่ถ้าได้ถ่ายอยากถ่ายแนวแบบอารมณ์แบบสปอร์ตหน่อยครับผมชอบแบบด้านกีฬาอะไรเงี้ยถ้าได้แบบถ่ายกีฬาก็น่าจะโอเคอะไรเงี้ยครับ
โอเคมีคนติดต่อมาบ้างหรือยังครับ
ตอนนี้ยังเลยครับ
อัปเดตหัวใจหน่อยครับเป็นไงบ้างตอนนี้ทำงานหนักเพลงก็มีละคร
<laughs>